ในขณะที่ทุกคนกำลังเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องแนวรับ ที่ลิเวอร์พูลเพิ่งจะสูญเสียกำลังหลักทั้ง ห้า คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คงเหลือเพียงแค่นักเตะใหม่กับดาวรุ่งอย่างละสองคน ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กัน นั่นคือการถล่มประตูของบรรดาแนวรุก ต้องยอมรับเลยครับว่าสามประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูลกำลังถูกตั้งเครื่องหมายคำถาม หลังจากที่ฤดูกาลนี้เป็นปีที่สี่ติดต่อกันที่เยอร์เกนคล็อปเลือกใช้งานพวกเขาเหล่านี้แบบไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แน่นอนการมาแบบไม่คาดฝันของดิโอโก้ โชต้าเป็นสิ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าเดอะคอปเป็นอย่างมาก แต่วันนี้เราเสียเขาไปกว่าสองเดือนแล้ว และยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบนี้ มันยิ่งทำให้แฟนๆโหยหาการกลับมาของโชต้าเพื่อเติมเต็มเชื้อเพลิงให้กับแนวรุก ว่ากันตามตรงไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าดิโอโก้ โชต้าจะถูกเลือกลงเล่นกับเกมมิดเทิลแลนด์ ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม เพราะสถานการณ์ของทีมไม่ต้องลุ้นอะไรอีกต่อไปแล้ว และเช่นเดียวกันครับ ทางสตาฟโค้ชก็ไม่มีใครคาดคิดเช่นกันว่าโชต้าจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากเกมนั้น ซึ่งนี่เป็นอีกความเปลี่ยนแปลงจุดหนึ่งของทีมที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการเสียเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเลย ทว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เหนือความคาดหมายของหลายๆคน น่าจะเป็นความหนักหน่วงของอาการบาดเจ็บ ซึ่งรุนแรงขนาดที่ทำให้เขาหายไปจากทีมยาวนานถึงสองเดือนกว่า แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็คงจะยืนยันไม่ได้เหมือนกันครับว่าหากไม่เกิดอาการบาดเจ็บครั้งนั้นของโชต้า ศักยภาพในเรื่องการถล่มประตูของลิเวอร์พูลจะไม่ลดถอยเหมือนในตอนนี้ ทว่าอย่างน้อยที่สุดหากมีโชต้าก็ถือเป็นออปชั่นเสริมที่น่าสนใจ เพราะทุกคนก็ได้เห็นคุณภาพของเจ้าตัวแล้ว ว่าเขาสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงและทำให้แนวรุกของทีมมีความหลากหลายแตกต่างไปจากฤดูกาลที่ผ่านๆมา หากเทียบกับตอนนี้ที่เยอร์เก้นคล็อปหวังพึ่งได้แค่ดิวอกโอริกี้ ที่จะถูกเปลี่ยนตัวลงมาเพื่อเสริมอาวุธในแนวรุกให้กับสามประสานของทีม ซึ่งก็เห็นกันอยู่แล้วว่าหวังพึ่งอะไรไม่ได้มากนัก ขณะที่เซอร์ดานชากิรีเองก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เล่นดีได้แค่บางนัดเท่านั้น ส่วนทาคุมิมินามิโนะก็ได้รับโอกาสลงเล่นน้อยมาก ก่อนจะถูกปล่อยตัวไปให้เซาท์แฮมป์ตันใช้งานเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพของเจ้าตัว แม้ตอนนี้กำหนดการการคืนสนามของโชต้าจะยังไม่สามารถบอกได้ชัดเจน แต่ที่แน่ๆมันถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ เพราะก่อนหน้านี้มีการคาดกันว่าเขาน่าจะได้เล่นตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรมากนัก ผลงานของทีมตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปครับ นับตั้งแต่คริสต์มาสเป็นต้นมาลิเวอร์พูลเก็บได้แค่เก้าจากสามสิบสามแต้ม และมีสิทธิ์ที่จะร่วงไปอยู่อันดับที่แปดได้เลยหากทีมที่ไล่หลังเก็บชัยชนะนัดที่ลงเตะน้อยกว่าได้ทั้งหมด อย่างไรก็ดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเหตุการณ์ที่ทีมกำลังหลังชนฝา จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเขาต่อสู้ไปกับสภาพทีมที่เหลืออยู่ ตอนนี้เหลือแค่หัวใจของพวกเขาจะต้องกลับมาแข็งแกร่งให้ได้ดังเดิม และหากได้ดิโอโก้ โชต้ากลับมาสู่ทีม ก็น่าจะได้เห็นเกมรุกที่ร้อนแรงของลิเวอร์พูลกลับมาทรงพลังได้อีกครั้งเช่นกันครับ